ก็โอเควันสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็ตอนนี้เราได้ลานจอดรถไปแล้วหนึ่งชั้นครับผมอันนี้จะทำชั้นที่สองนะครับ อ๋ออันนี้จะลาดปูนชั้นที่สองครับผมมา ก็ได้แล้วหนึ่งชั้นครับผมอันนี้ชั้นที่สองก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำกี่ชั้นนะ ชั้นแรกเราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะผมก็มาดูชั้นที่สองกันว่าจะเป็นยังไงครับก็น่าจะทำสองชั้นนี่แหละนะครับแล้วก็ ชั้นบนก็จะเป็นลานเล็กๆครับผมนะครับนี่นะครับผม เออโอเคเดี๋ยวเราจะลาดปูนช่วยกันเหมือนเดิมครับผมลาดปูนช่วยกันเหมือนเดิมนะครับว่าเปิด control จ้วงไว้ครับผม เอาขึ้นสูงๆหน่อยเอาขึ้นสูงๆหน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไอ้น้องนั่นแหละเฮ้ยรถรถปูนหมดอ่าปูนหมดปูนหมด โอเคผมแล้วก็เดี๋ยวเอาเครนมาเอ่อยกตัวกระจกมาช่วยกันนะผม เอาเครนยกตัวกระจกมาช่วยกันนะครับปึ๊บอือหือนี่ผมก็ปล่อยมันเทไปครับ ยืบโอเคเราก็จะยกตัวกระจกแล้วกันนะผมปั๊บนี่วางปึ้งเอ้ากดไม่ทันอีกอะไรวะ เฮ้ยคือมันต้องใช้ มันต้องใช้แบบว่าอ่า อ่าความสามารถในการบังคับนิดนึงนะทุกคนนะ อ่าตรงนี้เต็มแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนรถก่อนเปลี่ยนรถก่อนอืมปั๊บ มาฝั่งนี้นิดนึงโอเคยืดออกไปจืบโอเค ประมาณนี้นะผมแล้วก็โอเคมาช่วยเออลองลองช่วยกันนะผม อ่าเอามาลองเอามาลองกันนะผมมาลองกันนะครับ เทช่วยกันนะเออนะผมเปิ้ลโอเคครับผม คลิปนี้เทปูนนะผมคลิปนี้เทปูนนะครับอ่าเทปูนกลางอากาศเอ้ยรู้สึกว่ามันจะสุดแล้วนะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาบังคับอ่ารถคันนี้มาก็ได้ครับผม จื้อโอเคว้าบนะครับ เหมือนเดิมผมทำเหมือนเดิมนะครับปึ๊บโอเค เอ่ออ่ามันมันเอ่อทำผ่านสสลิงได้นะครับ มันมันสวิงผ่านสวิงได้ครับแต่ว่าอ่าชนชนตัวไอตัวเกาะไม่ได้นะ นะครับทุกคนครับอ่ามันเปิดได้ไหมมาเปิดเปิดได้ไหม <laughs> เฮ้ยไม่ได้ว่ะตอนตอนเทเปิดไม่ได้ครับตอนเทเปิดไม่ได้นะ โอเคผมเราก็เทไปด้วยเทไปด้วยกันนะผมเออโอเคโอ้โห บรรยากาศสวยมากครับผม เออตอนนี้เราซื้อรถอ่าเท่าแก่ได้แล้วนะครับซื้อรถเท่าแก่ได้แล้วนะโอเคตอนนี้ก็เต็มเรียบร้อยผม เออรถเท่าแก่เออรถรถเอ่อที่แรงๆครับผม ที่แรงๆที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ขับเคนปั๊บแล้วก็เปิด control จ้วงครับผม ปล่อยมันไหลไปเออดึงถอยมานี่ผมลาดช่วยกันนะลาดช่วยกัน นะครับทำช่วยกันดีจะตายนะครับ เอาเทดิอ๋อเทอยู่ครับผมโอเคนะครับผมลาดช่วยกันนะครับผมลาดช่วยกันนะครับเร็วดี อันนี้ก็มาฝั่งนี้ครับผมเอาปูนหมดเหรอปูนหมดซื้อดิครับผมรออะไรครับปูนหมดได้ไงวะ เอ๊ไปปล่อยให้ปูนหมดได้ไงเนี่ยไอ้น้อง เดี๋ยวเรายืดออกไปอีกครับผมอ๋อตัวกระจกปูนหมดอีกแล้ว ขายดีครับผมตัวกระจกขายดีนะขายดี อ่าโอเคเดี๋ยวเอาตัวกระจกมาลองปูนอีกครับผม ตัวกระจกไปใส่ปูนอีกนะครับปึ๊บโอเคนี่ครับผม ก็เอามาลองปูนครับผมนี่ <laughs> เออนี่แหละประมาณนี้แหละปั๊บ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 เอาเดินหน้าไปอีกไม่ได้ครับผมมันสุดแล้วนะครับ อ๋อมันสุดแล้วโอ้ยหนอเล็กนิดนิดเดียวก็ไม่ได้มาโอเค แล้วก็มาเติมให้ครับผมนะครับใจดีใจดีนะครับ ใจดีจะตายนะผมใจดีจะตาย เติมปูนกันบนอากาศเลยผมเติมเติมปูนกันบนอากาศเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ โอ้โหดูดูบรรยากาศดิทุกคน เติมปูนกันบนเอ่อบนอากาศครับผมนะครับ ถือว่าแปลกไหมก็แปลกนะผม <laughs> แปลกดีแปลกดีจื้อโอเคแล้วก็มาเทบริเวณที่เหลือครับผม ครับเอ่อมันเทเยอะผมถ้าเทคันเดียวมันจะช้านะครับเทคันเดียวมันจะช้านะแบ่งแบ่งแบ่งกันเทไป นะแบ่งแบ่งกันเทไปนะครับผมป้าโอเคแบ่งแบ่งกันเทไป ปึ๊บโอเค โอเคนะครับผมป้าโอเคแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ซื้อไป ปูนหมดก็ซื้อปูนหมดก็ซื้อครับผม นะครับผมก็อืมเดี๋ยวยืดไปด้านหน้านิดนึงจึ๊บโอเค อืมก็เอ่อคันนี้ก็ขยับเอ่อขยับกลับมาผมขยับกลับมานะครับ เวอร์เปอร์เอ้ยมันจะเสร็จแล้วเหรอเนี่ยเอ้ยมันเสร็จแล้วนะเนี่ยทุกคน เฮ้ย อ๋อยังยังยังอ๋อเหลือยกอะไรนิดหน่อยครับผม มันจะเสร็จแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าจะเอาจบอ๋อไม่ใช่จะได้จบในคลิปนี้เลยเหรอวะ มันจะเสร็จแล้วนะครับเออผมว่าเดี๋ยวจบภายในคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะ นะผมน่าจะจบได้นะก็สี่นาทีเองนะครับผมน่าจะจบได้นะครับน่าจะจบได้นะ อืมก็ดีครับผมก็ดีนะจบไปก็เดี๋ยวพาไปลุยเอ่องานต่อไปก็เดี๋ยวไปลุยเอ่อ เอ่อโครงการถนนหมู่บ้านครับผมโอ้นี้เรียบร้อยครับผมชั้นที่สองนะ ชั้นแรกเราทำเสร็จไปนานแล้วครับผมก็เอารถออกจากบริเวณตรงนี้ครับผม จื้อเอารถออกจากบริเวณตรงนี้นะครับมาโอเค อู้ได้อู้ได้ดาวเยอะเลยว่ะ อ่าจากนั้นก็อันนี้ชั้นที่สองครับผมชั้นที่สามเขาจะทำอีกไหม เดี๋ยวรอรอภารกิจก่อนครับรอภารกิจก่อน อ๋ออันนี้ชั้นที่สองนะผมก็ชั้นที่สามบอกว่าให้ไปซื้อ หญ้าใช่ไหม น่าเป็นน่าจะเป็นหญ้านะผมน่าจะเป็นหญ้าแต่ว่าผมมีหญ้าแล้วไงเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ อ๋อสังกะสีตัวนั้นไงเออสังกะสีตัวนี้ไงเออ นี่ไงสังกะสีนะผมก็เดี๋ยวไปเอากันเลยครับผมไปเอากันเลยก็อืม เดี๋ยวก็ต้อง เอาผมว่าไปรถคันนั้นเฉยเลยทุกคน โอ้ยบ้าบอจริงเลย <laughs> ว่าผิดกันครับผมผมก็หลงหลงลืมลืมเป็นนะครับเอา อะไรตกเนี่ยฮะ ก็หลงหลงลืมลืมก็เป็นนะผม โอเคครับผมเออรู้สึกว่าหญ้าหญ้ามีกี่ก้อนเนี่ยอืมสองสี่หกอ่า หญ้ามีหกก้อนครับผมเดี๋ยวเขาให้ซื้อหญ้ากี่ก้อนนะ เขาให้ซื้อหญ้ากี่ก้อนนะดูก่อนดูก่อน เอ่อหญ้าแปดก้อนนะอ๋อเราเราต้องเอาออกมาสองโอเคครับผมเดี๋ยวเราเอ่อว่าไปที่อืมบริษัทนี้กันเลยครับ เก้าร้อยโอเคไปครับผม เดี๋ยวก็ไปเอาหญ้าที่บ้านด้วยครับผมไปเอาหญ้าที่บ้านจำนวนเอ่อสองสองมัดนะผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเอาไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับบืนก็เป็นแผ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคแหวอีกโอ้ยชนชนชน <laughs> ไถไปเลยครับผมไถไปเลยนะ โอเคโอเคไม่เป็นไรอืมก็เปลี่ยนรถครับผมปุ๊บ โอเคล่ำกันเลยครับผม โอเคก็สังกะสีครับผม ไม่รู้เอ้ยไม่ใช่สังกะสีดิมันเป็นอะไรเป็นท่อหรือเป็นอะไรนี่แหละ นะครับอืมก็โอ้โหอยู่ใต้ท้องรถเลยเหรอออกมานี่ออกมานี่ไอ้น้อง ออกมานี่ออกมานี่ ออกมานี่โอ้โหทำไงมันจะออกได้ทีนี้ <laughs> ทำไงมันจะออกได้ทีนี้ โอ้ยถอยถอยเอาเดี๋ยวเอารถถอยครับผมเอารถถอยนะ ออกไม่ได้หรอกดูทรงแล้ว แม่บืนโอเคได้ครับผมได้ได้ได้ อืมโอเค ว้าวโอเคผมแล้วก็จะยกขึ้นเลยผมก็จบภายในคลิปนี้เลยนะครับจบภายในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ งานเอ่อตัวนี้นะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดินข้างเดียวบ้าบอ ก็เดี๋ยวเราจะไปเอาหญ้าด้วยนะไปแวะเอาหญ้าที่บ้านด้วยนะครับเพราะว่าผมเอาเข้าบ้านไปเอ่อสองมัดนะครับไป เดี๋ยวเราไปที่บ้านกันเลยผมก็เอ่อขับไปเลยนะครับขับไปเลย ก็ไปเอาที่บ้านผมไปกันต่อเลยครับโอ้ โหทำไมมันไม่เช้าสักทีวะ ทำแต่กลางคืนอะไรวะทำงาน โอ้ยรู้สึกว่าตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วนะครับก็กำลังจะเช้ามั้งนะครับผม น่าน่าจะกำลังจะเช้านะครับ โอเคเราจะอืมวิ่งไปฝั่งนี้ดีไหมเออก็ไปฝั่งนี้ก็ได้ผมก็ เออ อืมผมว่าลัดไปที่เหมืองจะไวกว่านะ <laughs> แต่ว่ามาฝั่งนี้ก็ได้ผมก็อ้อมมาเนาะ อีโอ้สวัสดีครับไปไหนกันครับเฉียวสักรอบไหมเฉียวสักรอบไหมเอาสักรอบไหม นี่เขาปลูกอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ก็ไม่รู้กับเขานะ แหม ไปครับผมไปครับไปครับโอ้โห ไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับสะพานเอ่อเดี๋ยวสะพานฝั่งนู้นเรายังไม่มีกำหนดทำนะครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดทำนะเอ่อมันทำเหมือนกันนี่แหละนะครับผม แต่ว่ายังไม่มีกำหนดทำนะครับโอ้โหก็ รอก่อนนะผมรอก่อนนะนะผมทำสะพานตรงนี้ไปก่อนนะแล้วกันนะผมอีกเย้ยจะชนโอ้โหมันหักไม่ไปเลยนะทุกคนนะ โอ้เรามาดูรอยยางที่มันดีฟดิโอ้มันหักไม่ไปเลยนะครับ คือมันได้แบบถลายมาแล้วไงโอเคเดี๋ยวเราเอาเอ่อเอาเอ่อนี้ก่อนนะครับ อ่าเอาเอาหญ้าก่อนหญ้าก่อนนะครับผมหญ้าสองมัด ผมเอาเข้าบ้านไว้แล้วนะผมนี่หญ้าสองมัด เอาขึ้นรถเลยนะครับผมเรียบร้อยไป เราไปหน้างานเลยครับผมไปอู้นะผมจะขี่ไปให้ดูนะครับปึ๊บไปฝั่งนี้โอเค นี่บูบูตรงนี้ก็ทำเป็นหอพักนะครับนี่ตรงนี้ เออนะครับผมตรงไหนโล่งๆก็ใช่แน่นอนนะผมตรงไหนโล่งๆก็ใช่แน่ นะครับตรงนี้ก็บริษัทอ่าเคอรี่หรือเปล่า <laughs> โอ้ตรงนี้ก็ธนาคารนะผมนี่ธนาคารโอ้ยอะไรวะนี่มันหักไม่ไปเลยครับตรงนี้ก็ธนาคารนะผมธนาคารนะครับ แหมนี่ครับผมแบงค์ครับผมแบงค์นะอ่าตรงนี้ครับผมเป็นงานใหญ่แน่นอนครับตรงบริเวณโล่งๆนี้นะครับ งานใหญ่ที่รอเราอยู่ข้างหน้าครับผมโอ้โหใหญ่มากๆเลยนะนี่ ครับผมทำตึกใหญ่ใหญ่มากๆครับผมก็รอสักแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปทำให้นะครับ อ๋อรู้สึกว่าผมจะมาผิดทางนะครับอืมมันต้องเลี้ยวซอยเมื่อกี้ครับผมมันต้องเลี้ยวซอยเมื่อกี้นะ มาผิดทางมาผิดทางครับ อ่าโอ้ลืมลืมลืมเลี้ยวครับผมลืมเลี้ยวอีกบูนบูนงานใหญ่ๆนี่จะอยู่เมืองสามทั้งหมดเลยนะครับ งานใหญ่ๆนะครับ อีเราก็เลี้ยวมาตรงนี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาถึงแล้วครับเออนี่นี่นี่ไอ้บ้านหลังเอ้าบ้านหลังนี้มีสองหลังเลยเหรอ ตรงนู้นหลังหนึ่งตรงนี้อีกหลังหนึ่ง เฮ้ยมันจะเยอะเกินไปแล้วลูกพี่ อ๋อเดี๋ยวผมจะแมคโครยกลงเลยแล้วกันนะผม อ่าแมคโครเราก็จอดอยู่ใกล้ๆนะผม รุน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  แมคโครยกลงไอ้ตูดติดหรือเปล่าโอ้โหไม่เหลือว่ะ ตูดแม่งยื่นไกลเกินนะผมรถแคทเนี่ย เออได้ไหมเออได้อยู่โอ้โหนิดเดียวผม นิดเดียวเหลือนิดเดียวนะอือก็เดี๋ยวมัดแก้มัดกันเลย อ่าเอาลงแบบโหดๆไหมเนี่ย เอาลงแบบโหดๆไหม อยากได้แบบโหดๆหรืออยากได้แบบธรรมดานะครับ <laughs> ว้าวโอเคโอ้โหมาฝั่งนี้ก็ติดอีกอะไรของพี่เก๋ครับเนี่ยโอ้โหอ๋อ ก็ว่ากันไป ปั๊บโอ้ยหนอจะมันติดดี คือโอเค นะครับผมก็เอ่อส่วนหญ้าหญ้าตอนนี้เขายังไม่เอาออกนะหญ้าหญ้าตอนนี้เขายังไม่ให้เอาเข้านะครับผม ก็น่าจะเอาเข้าเลยนี่แหละเออ <laughs> นี่ไงน่าจะให้เอายกเข้าเลยครับผม ก็เดี๋ยวผมเอา เอ่อหญ้ามันเอาวางวางไว้ตรงไหนอ่ะหญ้าหญ้าหญ้ามันมันให้เอาวางไว้โอ้โหตรงนู้นเลย แล้วมันจะเอื้อมถึงไหมเนี่ย เอ่อเดี๋ยวผมมาย่าขึ้นรถแล้วก็เอาวางเอาย้ายไปฝั่งนู้นก็แล้วกันเนาะเอาหญ้าขึ้นรถแล้วก็เอาไว้ไปเอาไปลงฝั่งนู้นแล้วกันนะครับ โอเค เอาหญ้าขึ้นรถก่อนเอาหญ้าขึ้นรถก่อนเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย สิบเอ็ดนาทีแล้วทุกคนโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ก็เอายาวๆเลยผมยาวๆเลยนะครับหญ้าขึ้นรถก่อนหญ้าขึ้นรถก่อนนะครับผมเร่งเลยผมเร่งมือเลยเร่งมือเลย นะผมเร่งมือเลยนะครับปึ๊บ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูตอนเสร็จด้วยผมจะให้ทุกคนดูตอนเสร็จแล้วนะครับเอ้ยตอนเสร็จเลย นะครับผม แวบโอเคโอ้โหนี่แหละเอางานสุดท้ายมันก็จะยาวๆแบบนี้แหละเพราะว่ามันเร่งให้เสร็จนะผม ส่วนคลิปหน้าจะได้ไปงานอื่นนะครับคลิปหน้าจะได้ลุยงานอื่นสักทีนะครับ โอเคก็ ยกขึ้นมาครับผม ปั๊บโอเคเดี๋ยวเรารถย้ายรถไปฝั่งนู้นเลยแล้วกันนะ แล้วก็ไปยกลงฝั่งนู้นเลย บูไปกันเลย ล็อกล็อกหน่อยล็อกหน่อยโอเค เร็ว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 เลยเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยโอเคจอดไว้ตรงนี้น่าจะถึงนะ แล้วก็รถแคทเดินไปเลยผมปึ๊บไปเลย แม่ไปกันเลยแม่ ไปกันเลยครับผม โอ้โหภารกิจสุดท้ายภารกิจสุดท้าย <laughs> นะผมยกกอหญ้าวางใส่ตรงนั้นนะผมไปไปไป เดิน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 โอ้โหน่าจะ สิบห้านะสิบหกนาทีแล้วครับผมคลิปนี้นะ ประมาณไปผมนะภารกิจสุดท้ายแล้วเร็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 วหญ้าทั้งหมดแปดก้อนนะผมนะครับ โอ้แล้วมันเดินช้าจังเนี่ย <laughs> โอ้ยเดิน slow life slow life นะครับผมก็เผื่อระยะการสวิงด้วยนะเผื่อระยะการสวิงด้วยโอ้ยทำไมมันไกลยังนี่ อ๋อมันจะถึงหรือเปล่าเนี่ยไหนไหนลองดูดิถ้าถ้าไม่ถึงก็ต้องใช้เครนอ่ะ ถ้าไม่ถึงต้องต้องใช้เครนนะซึ่งใช้เครนนี่ผมว่าน่าจะช้าผม คงต้องจบคลิปเลยนะผมป้าโอ้โหชนไอ้นี่อีก โอ้โหชนอีก <laughs> มาถึงแล้วอ่ะเออผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองอ๋อถึงถึงถึงครับผมมา เลยกันเลยอ๋อผมสวิงมาฝั่งนี้ดีกว่านะปึ๊บโอเค เอาแล้วมันติดอะไรอีกอ๋อไม่ติดนะผมไม่ติดนะมันติดสมองผมเองนี่แหละมาโอเคผมหญ้าทั้งหมดแปดก้อนนะผมมาลุยเลย ปึ๊บยืดไปไกลๆผมป๊าบถึงอยู่ แวบโอเคจื้อโอเค ก็ทั้งหมดแปดก้อนเลยนะทุกคนนะเราจะมาดูกันว่าเออมันจะ ทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะผมผมอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็เลยไม่ไม่ปิดคลิปนะผมโอเค เอาคลิปเดียวให้มันจบไปเลยนะครับผมก็อาจจะนานนิดนึงนะครับหญ้าเหลือหญ้าแปดก้อนนะครับผมเหลือหญ้าแปดก้อนนะ ก็ไม่เลยผมทำโอครับทำโอ <laughs> ทำโอนะปึ๊บจำโอเคแวบ ยาวๆเลยทุกคน โอ้โหป๊าบ โอเคครับยาวๆเลยครับผมยาวๆเลย <laughs> แม่สุดยอดไปเลยนะปื๊บโอ้โหปั๊บได้กี่ก้อนแล้วนี่ เหลือกี่ก้อนวะเหลือประมาณสามก้อนนะรู้สึกว่านะ สามก้อนใช่ไหม อ๋อใช่ครับผม สามสี่ก้อนนู่นแหละเออฝั่งนู้นอีกก้อนหนึ่ง นะครับโอเคผมเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ยไหนดูดิ สิบห้านาทีแล้วทุกคนโอเคมาเลยอีกหนึ่งนาทีก็น่าจะเสร็จครับผมนะครับปั๊บปึ้ง โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะไม่อยู่ในกรอบนะ โอ้ใช่จริงๆด้วย <laughs> โอ้ผมวางไงไม่อยู่ให้มันอยู่ในกรอบเนี่ยฮะโอเคไม่เป็นไรเราเราค่อยเคลียร์ทีหลังนะครับ โอเคโอเค ไม่อยู่ในกรอบนะเมื่อกี้โอ้โห ว้าโอเคผมโอ้ฝั่งนี้อยู่ในกรอบเยอะเลย จื้อปึ้งโอเค วางลง โอเคเหลือ ก้อนเดียวผมเหลือก้อนเดียวนะครับ ก็เป็นก้อนสุดท้ายนะผมของคลิปนี้นะผม ปั๊บโอเค แหม สุดยอดไปเลยผมมาเดี๋ยวเราไอ้บ้าไอ้บ้านั้นเข้าเข้าด้วยดีกว่ามันยังไม่เข้านะครับผม เออมันยังไม่เข้ากรอบผมภารกิจก็จะไม่เสร็จนะ ป้าโอเคเดินไปเดินไปโอ้มันเหลือสองก้อนเลยนะเนี่ยที่ยังไม่เข้าเข้าล็อกอ่ะ โอ้โหบ้าบอจริงเลยเข้าไปไอ้น้อง เข้าไป เออโอ้โหแล้วแม่งไม่เข้าอีกเออเข้าไปเออนั่นแหละเออ เดี๋ยวเออเราทำอย่างนี้อ๋อเสร็จเรียบร้อยผมมา แม่นี่ผมมาดู cutscene กันนะโอ้โหเรียบร้อยผม โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวเขาพาลงไปเขาพาลงไปเนี่ยผมขี่รถลงมานะเอ้าทำไมพาลงแค่นี้ <laughs> โอ้โหนะผมโอเค โอ้เรียบร้อยผมนะครับอือหือสวยจริงๆนะครับโอ้โหเนี่ยโอ้โหคุณนู่นนู่นนู่นทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นนะ อ่าทางเข้าอยู่ฝั่งนี้นะผมนี่นี่ทางเข้าแล้วก็เลี้ยวเข้าไปนะผมโอ้โห ก็เข้าได้สองทางนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นานแล้วผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ